สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้องเช้าบรรยากาศอึมครึม พร้อมทีมงานครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาลุยดงหญ้า ทีมงานกำลังสิตักน้ำใส่ไว้ถ่ายใส่เพราะว่าน้ำมัน อาบยามนั่นมันสิ
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้า
บ่มีน้ำล้างไม้ล้างมือครับ ทีมงานชุดใหญ่ ทางนี้กำลังนี่เติมน้ำ หม้อน้ำรถไถมื้อนี้เอามา2คันอยู่ครับแต่ว่าจัดคันนี้ก่อนคันแรก
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเดี๋ยวเด้อ
เป็นยังล่ะ
ค่าทางน้ำอยู่
ทีมบึ บรถเพียงเครื่องมีตู้ไหม
สวัสดีครับผมบ่าวปุ้ยครับเอามาลุ้นกันเด้อพี่น้องมื้อนี้
ครับสวัสดีครับ 600บุกดงใหญ่อีกจักรอบครับนี่
จะมา
ไปสาเป็นๆมันบ่มีครับ
ต่อไปครับ
จัดสามหกรอบมือน่ะมา เมียน้องไอ้ว่าป้าดซึ่งมันเป็นแต่งานหนักแต่เฮาปานนั้นมื้อนี้ ลองเบิ่งหาแต่มีปลาไหล
งานหนักแล้วพี่น้องมื้อนี้
600ครับ
งาน
สานี่บ่ได้สามาประมาณ4ปีครับที่บ่ได้สามา บ่บกสานี่บ่แม่นว่าบ่ได้สาบ่น้ำบกเด้
จ้า
เมตุ
สวัสดีจ้า
ครับ
มาแต่เช้าน้ำหมูอยู่แต่ว่าสิบ่ได้กินข้าวน้ำหมูเด้อวัยรุ่น
เป็นหยังล่ะ
สิกลับไปเบิ่งบักกุมภาก่อน
โอ้กุมภาพันธ์มีหน้าเมษาอันติ
งานกุมภาน้อย
กุมภาหน่อย
เอาอันหวิงมาส่งหมู่หมู่
โอ้วิ่งมาส่ง
ลืมหวิง
ทางนี้เป็นแม่น้องไอ้ครับกำลังจัดแจงแต่ง
จ้าแม่น้องไอ้จ้า
แนวอยู่แนวกินอยู่ครับแจงแนวอยู่แนวกินมื้อนี้สิ
แกงน้ำยาเอ็ดน้ำยากบ
เฮ็ดแนวอยู่แนวกิน นี่ครับน้ำยาก
แกงข้าวปุ้น
บย่างที่หมู่ทีมงานไปหาแล้วครับนี่
ย่าง
มี
น้ำยากบอันย่างกะทิเด้พี่น้องมื้อนี้
ฟักแฟงแตงกวา ปะโถ อันระวังไทยกับลาวผสมผสานกันตัวนี้ไหม
เป็นไทยเด้มื้อนี้
อันเครื่องไทยเครื่องลาวตัวนั้นกบเนี่ยเป็นของอีสาน น้ำยากะทิเป็นของส่วนภาคกลางเอา จะได้ทีมงานจัดแจงแนวอยู่ในกินกันเด้อพี่น้อง จังมาหลุดน้ำกัน เนาะได้เวลาแล้วพี่น้อง ให้เบ้าปุ๋ยติดตั้งเคียงนี้กัน โอ้ยแห้งไปถึงพี่น้องเอ้ยท่านได้กินข้าวบ่เหรอ
ลอยหมดแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs> เห็นหญ้าเราใจอ่อนเลยเตี่ย
หนาลึกตื่นอยู่บ่น่ะถ้าว่าปลาไหลเอ้าหางยังอ่ะ
กาแฟขึ้นโอ้ยขึ้นไม่ลูก
ไปหาปลาไหลก่อนหมู่
พุ่นกาแฟอยู่นี่มันโอ้ยเนี่ยมึงเด้อนั่น อยู่นี่ยะนี่แม่ขึ้นมาลูกขึ้นมาขึ้น
เอาละพี่น้องหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้ว <laughs> แซ่บบ่ข้าวปุ้นเลยถามแน่
แซ่บแล้ว
เจ้เอา
อยากจะบอกกัน
แม่มันสิบ่ทันได้อันนั่นอยู่พี่น้องข้าลงทะเลอยู่
มา
<laughs>
โจมปลาไหลน้ำกันกัน
จ้า
หมันบ่หมัน
มาเด้อพี่น้อง
มาอสมอดึงขึ้นมาเจ้า
เดี๋ยวมันสินถือกล่อง
เฮ้เฮ้มึงนะเอา
เฮ้ไปไป
ว่า เป็นสีดึงขึ้นถ้าลูกแหมาสู่นี่ล่ะ
เดี๋ยวสิอยู่
จับมันนี่น้ำเนี่ยน้ำมันเกิดโอ้ยหาเจอมันเต้นหาเจอปลาไหลเต้นกู
อ่ะ เอาต้องมีผู้มาอยู่นะแม่ไอ้ปุ้ยเฮ็ดจังไดแม่นสินอยู่เอง
บอกคุยกันอยู่
เดี๋ยวยันพี่น้องบ่เห็นทางนั้นแม่ฮะเถีย
เอาจำนี่ล่ะเอาดึงออกเอาเลยบัดนี้
เอาดึงมาอย่างน้อยก่อนเนี่ย
เด้ แม่นอยู่อ่ะ
เอ๊ะ
ฮะ
นอนละ
บูแม่ เฮ้ แม่มันสินว่าหาแต่ใส่มือหัวเขาดันเอา
โอ้ยคนหัวโตแห้งเนาะ
โอ้ยหัวอีหยังอันบ้อนอยู่ในนี้
เวลาสิ ก็เด็กหน่อยบ้านสิ
บ่ โอ้ยแม่นนั่นเสียงอันนี้ขวด เดี๋ยวแม่มันสิพาไปเบิ่งทางพุ่นเด้อพี่น้อง มาแล้วผู้ถือของถือครัวเฮาพี่น้อง
สิได้หยังล่ะ
หอยเมีย
จ้าสวัสดีจ้าโอ้ยกันแม่กูได้คู่มาแล้วพี่น้องเอา
หอยตัวหอย มารอบสองได้ไหมเจ๊
มาแล้ว โอ้ยพญรุ่นเลย บักกุมผ้าเฮาหยดมันได้ไปเอิ้นบักบุญรอด
เป็นหยัง
ไปยัง
กินนมแล้ววันนี้เปียกเกี้ยวกันนอนลังยังอยู่
ห่วย
ไส
ตัวหลายรวดว่าหัน
โวยคนดึงซอยกันซื่อๆดอก แต่เมื่อตัวมันตื่นเต้นเนี่ยมันพวก
ยังล่ะเฮ้ยว่ามันปลาไหล นั่นน่ะ ไหลล่ะ
ไหนล่ะ
ทางแม่น้องไอ้ งูเตี่ย
โอ้ย
เอา คันแม่สินไปทางนั้นคันว่ามีงู เอาขึ้นไกลๆแน่เด้อ เป็นที่ต้มผัด
เกียดขี้เกียดขี้
ฮะ
โอ้
เอาอันนั้นไปเข็งนี่ไงไปรุ่น
ยัง
ว่ามันกบไหม
ว่าแม่นไปเข็ง
ที่หอดแม่งจะเตา มันออกไปแล้วงูนั่น เอาปลา
เอาปลาปลาไหลอยู่ตัวปลาหน่อยแม่เอาแม่
เสือกคือปลากระโดด เอา
เอาแนวไปเฮ็ดปลาแดก
เฮ็ดเดียว
เฮ็ดปลาแดก
โอ้ยปลาแดก
เออ
คนแม่ค้าปลาแดกไม่ทำตัวนี้
แดกเฮ็ดปลาแดก เอ้ยเอาหนีเอาหนีเลย เอาปุ้ย
โอ้กุ้ง โอ้ปลาโคลอยก็มาตัวหน่อยตัวน้อยเอ้ย
ว่าแม่น
ปลาไหลปลาไหลปลาไหลสองตัวสอง
ฮะ
เนี่ยอย่างสั่นตัว
ตัวเอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น
ไว้แม่นอีหลี
มาเดี๋ยวให้ พี่น้องมาเบิ่ง
เดี๋ยวนะ
ได้ล่ะ
เดี๋ยวนี่นี่ละ
เอา
นี่นั่นนั่นนั่น
เอาไม่ได้แมวสินเอา
เป็นนั่งใดเลย
นี่
อ๋อ
นี่จังสั่นได้ไหม
ใส่สองตัว
อีกตัวนึงนี่นี่ละ
เพื่อไม่เห็นหางมันเกี่ยวกันซื่อๆทีเด็ด
บ่ได้มีสองเด้
นี่แม่พี่แม่แม่แม่
เอา
ใส่หยัง
เอาพี่เห็นสองตัว
เว้ยคนตาไล่สแมนของไฟมันนี่ละ
นี่
โอ้เตี้ย โอ้ตัวพ่อดีๆพ่อคนอาหารดีๆตัวนี้
มาแล้วออก
เอาเลยไหม
หัวปลาเก่า ปลาน้อยปลาน้อย
โอ้ ผมพอดีเล่มมีดอก อ๋อไม่ตู้ยานปลาไหลย้อนกล้องให้พญรุ่นเลยวะ
<laughs>
โอ้ย
ข่อยว่ามันงู
ผู้หนึ่งเรียนใส่ผู้หนึ่งเรียนหนี
<laughs> ว่ามันงูแม่ไปรุ่น
ปลากระดีหน่อยภาษาปากกลางเพิ่น มันเฮาเกิดปลากระดี
เอาโลดเอาให้แน่ปลากระเดือดกระเลย
แม่นางน้ำกับมีกัน
เนี่ย
ไม่ข่อยแน่ไปรุ่นข่อยจะไปเฮ็ดปลาแดก
หม้อเป็นแรงระงำตัวนี้ฝนตกน้ำนี่ เอามาใส่ตัวนี้
เอา พี่น้องกำลังลากมาอีกฝาที่สองแม่ม เอาขึ้นพุ่นติเด้อนี่ เอา คือว่าขึ้นที่นี่จูนไปสั่นเต มีหยังบ่ล่ะไปรุ่นบ่เนี่ยมันก็น่าจะได้ปลาไหล
จังหวะ เดี๋ยวรอ
เดี๋ยว
เอาล่อรุ่นเดี๋ยวเอากลุ่มนี่ละขึ้น
เดี๋ยวขึ้นไป มีปลาวะ
เดี๋ยวปลากระเดือด
มีซีรีส์ ว่านดีไหม
เฮ้ยปลาไหลปลาไหลติ
เดี๋ยวล่ะ
นั่น
เอา
อะไร
ปลาไหลยังล่ะ
เอาละเอาขึ้นเอาขึ้นขึ้น
ขึ้นมานี่
ขึ้นพี่ขึ้นพี่
ขึ้นสายลับนะ เอาไปทางไหนล่ะ
ใส่
ไปล่ะ
เก็บเตา
มีหยังแน่
ห้าไม่ถูก
เอียงวะล่ะ
เอา
อะไรต้น
อะไร
ไว้ตัวนึง
โอ้ยเที่ยวนี้ได้ปลาไหลตัวเดียวแม่มันสินกโอ้พุ่นพี่น้องเห็นบ่
ปลาสลิดก็หลายอยู่
น้ำเขาขึ้นมาเลยเนี่ย
ปลาเข็งก็สิมีอยู่ดอกมีหน ไอ้แน่อยู่ดอก พี่น้องโจมสองฝาดได้บ่
มีตัวเกี้ยวเนี่ย
หลาย เกี่ยวอยู่หันว่าปุ๋ยนั่น ผู้พี่น้องไม่สู้มา ไม่หยัง
เอียงบ่ล่ะเดี๋ยวปลาลงกัน
มันเป็นหลายๆอยู่ได้บ้างข่อย
เอา
นั่นแต่ว่ามันบ่
รวยลายปลาไหลให้รวยลายหยังล่ะ
มันส่วนนี่ละ
บอกมือดึงได้พี่ ดึงปีนแล้ว
ถ้าเทียมมันขึ้นไปนะมันนี่
เออ หนึ่งสอง
ถ้าเทียมมันส่วนอยู่ใน
กล้าต้นโดนดอก หนึ่งสองสาม
มันวิดผาดังแล้วเด้เขา
ยืนผาดังไป
เออวิดแล้วยับทางนี้ว่าท่านวิด
ปลา
เดี๋ยวขันมันมีหยังข่อยก็สิค่อยเก็บเอาเทิงฟังนี่ล่ะเจ้าก็ไปเอาขึ้นมา นี่ปลาไหลตัวบ่ฝัน
นี่วะ
มันบ่ไปเอาขึ้นมาหลายเทื่อ
จักเดี๋ยว
ไปอีตัวนี่มีตัว
ใจเตี้ย
เอาสิมานั่งเก็บ
เอาลงมานะ บ่มีก็ซ่อมมีแห้งมันต้นผิดเหมือนกำลังก่อน
เอากัน
นี่แห้งเก็บปลา
เอาดึงผาดังถึงแมนไว้ ถ้าแมนไว้ผาดังขาดเด้อ
เอาพี่น้องมาบุญนำกันมีหยังบ่
บ่ปลาไหล
ฮะ
ตอนยกขึ้นลอยลายอยู่
เอา
กิน
ยักษ์จนมันกำนี่หยังดอกมันรวยไหล
เอาผู้ใดสิเต้า
รวยลายปลากระเดือนนี่ที
โอ้มาใส่ปลานั่นเอาบ่หอยเนี่ย
หอยไง
มันรวยไหลบ่หอยนี่
หมกหอยไงรวยลายที
ปลากระเดือ
นี่ที่ตัวนี้ที่
เอาโลดปลากระเดือดกระเดย ดีหมดล่ะ
แม่งด่าบ่เห็นแม่งด่า
นั่นรวยหลาย
ไหน
นี่นั่น
นั่นเตี๋ย
เอา
รวยหลายอยู่บาทนึงอ่ะได้อยู่ตัวหนึงตัว
มันรวยลายไงแต่ตัวนี้ก็ได้
นั่น
นี่มันสิรวยไหลนี่อีหลี
นั่นละ รวยหลายนั่นละนั่นที่เต้าอ่ะ
ปล่อยปลากระเดือดเอา ปล่อยปลากระเดือดอยู่ที่
ได้ปลาไหลตัวหนึ่ง มันไปน้องบัดเนี่ย
ว่าปุ่นเดี๋ยวเราเอาให้
แม่วันศิลป์สิสอนปลาซิว ไหลก่อนไหลลงก่อน
เอาบ่หอย
เอาที่ต้มก็ได้หลาย
มันก็ได้แต่สีตมนะกัน อะไรอยู่นำกันนั่นล่ะ
เอาลากขึ้นมาเบิ่งก่อน
หลายอยู่ ตั้งสิตมเราออกไปตั้งละ
เออ นี่ละยาสิเก็บเอา
ได้หลายคัก ว่าน่ะ
โอ้
เอาฟังนั่น
มาเบิ่งแน่บัดเนี่ย ไปรุ่น หลายปลาซิวพี่
หอย
โอ้ยก็สิได้ก้อยพุ่นตัว หมก นี่พี่น้อง
มึงบอกหอยก็เป็นตะก้อย เป็นหน่วยไง
หน่วยอันแดงใจไว้สำเนาะ
ปลาซิวได้อพี่น้องเอ้ยบาดเนี่ย
พวกก็มีเด้
เอา ขาวอากลากไปแต่แนวเดียว เพิ่นว่าปลาซิวขายง่ายกว่าปลาคอแม่นอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย
เต้นงงเงงงเงง
เอา
แต่ว่าบ่ได้เงิน
บ่ขายง่ายจังไดเป้าย่านมันเอาบ่ปุ้ย
20 บาทพายเซ่พุ่นเนาะ
ตัวสิได้เงินร้อยเจ้าบ่
เอาเด้อพี่น้องเอ้ยบาดเนี่ย กำลังเก็บปลาซิวพอดีครับน้ำสีบกเด้อพี่น้องเอ้ย
พ่อก็ไปเฮ็ดกินก่อนแม่นบ่
อ๋อ พญรุ่นสิสอนอันปลาซิวก้อย
เอา เอาขึ้นลอย
เนี่ยอยู่ช่วงนี้
แหมเฮาขึ้นลอย
ได้ครับ
ปลาซิวดันมันขึ้นที
อ๋อปลาซิวก็ถือข้างเทิง
ปลาซิวคือขึ้นทางเทิงเนาะขึ้นมาปุ๋ย
เดี๋ยวไว้หลายอยู่เดี๋ยว
โอ้ถือหลายถือหลาย เดี๋ยวบุ้งแม่ทั้งแมวสินขึ้นโอ้ยผู้หนึ่งกระโดดฟังเรา ฮะ
ไปเหยียบหยัง
รวยลายสิ
เขาไง
เขาก็ยังสิ
พี่น้องสอนขึ้นปลาซิว หาแนวมาก้อย
เอาปลาซิวก้อยกัน
3-4 บาทก็สิพอก้อยติ ฮะ
สองหนุ่ม
เอามาแบบนั้นเลยติพญรุ่น
อ้วน
เอาแบบนั้น
เอา
แข็งแรงอยู่ดอกสองหนุ่มพุ่นน่ะพุ่นน่ะเบิ่งแน่ล่ะพี่น้อง
อันแข็งแรงอยู่แต่ว่ามันสิยังบ่
ไปแล้วไปผาดัง
โอ้โดถาผาดังอยู่เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
บ่ เก็บปลาซิวอยู่
ว่ามันสิเอามาอัน
ได้500,000ตัวนี้
ไปล่ะพญรุ่น มา
ขาดที่กว้างไหนล่ะยาอยู่ทางไหนล่ะ
เอาขึ้นมาพี่วะนะ
เอามาลุ้นน้ำกันพี่น้อง
มา อ๋อ แม่500,000แม่2,000
มันแม่ตัวใดก็เอาหมดนั่นล่ะ
ว่าไปใส่เขา
เอามาเบิ่ง
ดึงมาจะบัวขาดบ่ได้เด้ โอ้
มีดี
500,000 600,000
ปลาไหลน้อย
ปลาไหลน้อย
โอ้ย
เอาลงน้ำนี่ละ
ใช่แน่มีปลาเข็งไงนั่น
โอ้ยสองตัว
โอ้
พี่น้องเห็นบ่
ปาดปาด
นั่นน่ะเอายกให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย
เวลาเห็นปลาเค็งตัวเนี้ยก็พ่อขอเอามาหัน
เฮ้ยเจ้าน่ะ
ก่อนน่ะ
ปลาตัว
ตัวใหญ่คักพี่น้อง
ปิงอบหิมะ
จักแสนล่ะพอใหญ่รุ่นว่ามัน500,000ก็จะไว้ดีติ
ว่าพูดแล้วต่อเอ้ยเป็นรุ่นนี้
เอ้ย
ปลากระเดือดน้อยเก็บบ่
ใครแน่ใครแน่คุ้มค่าอยู่ป่านนี้ได้ปลาเข็งใหญ่ ขอซะเด้อ
ก็ได้ปิ้ง เออ สิไปใส่ล่ะเอาไปปล่อยติ คือปิ้งใจเกียร์เข้มๆไว้ลอยหนีติ
งานปิ้งใส่เกลือเข้มๆไว้ลอย
เพียงกินกับเขา
กินน้ำกันนี่ล่ะนั่นนั่นตัวหนึ่งพุ่นนั่นนะ
แซ่บ
โอ้ ตัวนี้หน่อย 2,500
นั่นตัวนึงปุ้ย พันหนึ่งพันหนึ่ง
5,200 นี่ 2,500กับ5,200ติ
บัดนี้สอนปลาซิวกันเปียงปะยรุ่น
เที่ยวเที่ยวเนี่ย
เจอคนก็สิซิ่วคือกันเลยเนาะนี่
<laughs> เอาให้หมู่เจ้าพักผ่อนก่อนหมู่ขอหญ้า
น้ำที่ เปียกกัน
ไม่เดี๋ยวนี้ มีลากออก
เดี๋ยวล่ะ
นี่หยังบ่ล่ะพ่อปลาไหลปลาไหลนั่นเด้นั่นเด้ปลาไหลปลาไหล
โอ้นี่เรียกปลาไหล มีอยู่ตัวล่ะ
เนี่ยนั่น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 ้แม่นสิ
โอ สี่นี่ไหม
โอ้ยสมว่าเอาสนะว่าเดี๋ยวยากะสิ
ย้อนใส่ยาบ่ได้เด้อล่ะติ
ออกเด้อ
แล่นเดี๋ยว
ตั้งดีนะ
โอ้ยมันออกกว้างนี่
เดี๋ยวล่ะ
เอาได้หลายตัวแล้วเด้ปลาไหลไปรุ่น ว่าแม่นสี่หาตัวแล้วติหมู่เจ้า
ต้มที่เพียงห้อง
พอ
สี่หาตัวแล้ว
โอ้ดีเด้
โอ
นี
ของแท้
้
ยา
่
ปาด
โอ้
โทั่ว
รุ่นนี่แหม
แท้เลย
ได้ปิ้งแล้วยาได้ปิ้งแล้ว
550,000 ตัวนี้
ปาดสองตัวแล้ว
550,000 ตัวนี้
550,000เครื่องร้าน
โอ้ของแท้เด้อเครื่องล้านขึ้น ตัวเดียวคุ้ม
อันเด้อผู้ใดสิเอาเกียรติจิก
อ๋อ
คือจากหัวแม่นไฟว่าเป็นเขียดแต่
ปลาเข็ง
แล้วโดดจนมา
ว่าเป็นกบ เราโดดตามเราเป็นที่แท้เป็นอะไรก็เป็นเขียดจิก
มันแม่นมีปลาเข็งอาจสิรุ่นนี้เด้เนาะหลายเนาะ
ก็ได้กินอยู่ แม่น
แต่ไม่คือการ
โอ้ เต็มไหแท้ๆแล้วเขาเอ้ยเจ้านี่บ่ผิดหวังดอก เอานี่เด้อปลากระเดือดหน่อย
โอ้
พอดีไปอัน ให้วิธีเฮ็ดปลาแดก
คือโตงามจ้ะ
โอ้ยปลากระเดือดนี่ สุดยอดเลยเด้ปลาแดกนี่
เจ้าก็ได้หลาย
เสียบคักเลย ผมจะเตาน้ำเด้อห้องสวยๆ
อันข่อยเฮ็ดใส่กระปุกไว้หั่น2 ปีจังกิน
ปลาตัว ตัวอยู่มันยืนแน่นอยู่บ่ได้กินตัวนี้
มันจังเป็น
ปลาตัว โอ้ยปี3 ปีก็พอแล้วโอ้ยดูแก่มันเอาคุย
จักละย่านมันว่าเป็นไหม
นี่เนี่ย
เดี๋ยววันกินหัวงอกพอดี
เออ
ลองแรกนี่เป็นเบ้าพอดีตัวกัน2 ปีนี่ ถือว่าเป็น
เพิ่นก็วางกันเนาะ
โอ้ยเขาบอกไปเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปกินแล้วมีตู้ด้วย
ปีเดียวแม่นปีเดียวผู้ลางคนปีเดียวเพิ่นก็พอ
ไปเชียงไงเดี๋ยวโอ้ยคุณป้าก็เดือดเงี้ยต้มน้ำซ้ำตามนึง
สองตัวน่ะ
ปันซ้ำเด็กหน่อยพ่อนหลุดเลย
ปลาไหลตัวนี้
ปลาไหลก็ได้
ทีเดียวตัวนึงนี่หน่อย
เอาปิ้งนี่บ่แซ่บ
เต่าใหญ่แม่เต่าใหญ่
ปล่อยมันตัวซ้ำนี่
โอ้
ฮะ
ปิ้งนี่บ่แซ่บบ่สิเขาบ่ปิ้ง
พี่ยัง
ปลาไหล
อะไรอ่ะ
โอ้
อิหยัง
นั่นน่ะปลาไหลบ่
ใส่
นี่
โอ้ยแม่นแม่นโอ้
แต่ว่าตัวน้อย
ตัวหน่อยปล่อยที่ละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลุกแน่ลุกแน่
โอ้ย
ว้าย
โอ้ย
เขายังกว่า
แม่เขาหนี
โอ้เตี้ย โอ้ยบอกกับไข่กับข้าครับลูกครับลูก
เขาหนีบ่ได้ว่าสิว่า
กลับบ้านด่วนเลยนี่
ปลาคอน้อยตัวนึง
ปลาคอน้อยคือปลาบูนไฟรุ่น
ใช่
นั่น นี่แหม
ได้
นี่แหมเออ
โอ้เนี่ย โอ้ ว่าปุ้ย
อิหยังอ่ะ
ขาดโลอยู่99.9ขีดตัวนี้ ของแท้
ยังอ่ะโอ้ปลาไหลน้อย
อะไรหน่อยโอ้ย
โอ้ย
ไหล
ปล่อยปล่อย
ตัวนี้มันอยู่ไสวะ
ตัวใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวใหญ่มันอยู่ในหญ้า เอาพี่น้องจังสะรุ่นกันน้ำกันอีกเด้อจ้ะ
หิวเขาเลยไม่ตัว
โอ้ยหิวข้าวเตะสิเช้ากินข้าวก่อนเตะคัน
พ่อเต้าเห็นได้กินไปห้อง
เศร้าก็เศร้า
เอากันเอา
นี่จะเต้า
สิเฮ็ดเมนูหยังแหน่บ่ได้แล้วเทแน่ๆคือปลาซิวล่ะ
โอ้ยไปเต้ากันไปเต้า ไปพี่น้องให้กินของกันลาแล้ว